Birthday
Happy birthday to
to you.
เดี๋ยวดิ
อย่าไปเป่าแห้ง
เป่าแห้ง
อย่าไปเป่าแห้ง
เป่าเลย เป่าแล้ว
เป่าเอาตุ๋ยเป่าก่อน
เออ
ห้ามดึงเนี่ย
เป่าแล้วเออเฮ้ย เออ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 เป่า
เป่าเล่ไอ้ตุ๋ย เป่าเล่
เป่า
เป่าก่อน
ไอ้แบงค์หยงแค่ตุ๋ยเกินไอ้
เออ
เป่าก่อนเป่าก่อนห้ามเอาออก
แม่ง แห้งก็แห้งแล้วมันหมดลมหายใจเลยอะ
ไม่ต้องเอาน้ำลายลงไปในเค้กเด้อ
เอาตุ๋ยเป่าก่อนจะไปดึงออกมันคำอวยพรมันจะแบบมีผล
เป่าดิ เออ เออ
มาเอาดับดับอ่ะดับไปเว้ย
เอา
เออนะ
อันนี้
ดับแล้วดับแล้ว
เฮ้ย เออ
มันกระเด็นนะ
เออ
เอาออกก็
ไอ้ตุ๋ย
เป่าแรงๆเลย
เป่าแรง
เอามือเอา
นี่เด้อ
ๆเฮ้ยดับแล้ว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 
มือบีบงี้ก็เป่าแล้วมือบีบเลย
ดับแล้วดับแล้วอ่ะ
เอาจูบเลย จูบเลยอ่ะ
ไอ้เนอะพอเนอะไอ้เถิดเนี่ยหลักฐานมีนี่เนอะบอกมันเนี่ยนะ
เออเออเออ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เอาตัวเดี๋ยว
แต่งเนี่ยนะ